ก็ เรื่องนี้ถ้ามีการตกลงกันไปแล้วกับคนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็ได้วางแผนไว้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อไม่ได้เป็นการทำร้ายจิตใจใคร
ค่ะ
ก็จะถือว่า เวลาที่เหลือนี้คือจะต้องเริ่มในการบริหารจัดการใหม่ ว่าจะเอาไงดี ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเธออยากจะรู้เรื่องอะไรบ้าง เธออยากจะรู้เรื่องอะไรบ้างหรือเธอมีความรู้อยู่แล้วในตัว
มัน ถ้าหลักๆเลยคือแนวทางปฏิบัติที่ไม่งอไม่ซอกแซกดีกว่าค่ะแบบให้เราเดินตรงไปหาได้เลยอย่างเงี้ย
อยากจะแบบถึงเป้าหมายเลยใช่ไหมไม่ต้องไปอ้อมไปอ้อมมาหรือหลงทางหรือว่าเสียเวลาใช่ไหมอะไรที่พระพุทธเจ้าสอนใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ต้องไปอ้อมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วพระพุทธเจ้าจะให้ทางลัดแบบรวดเร็วมีไหมอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ มีทางลัดถ้าไม่มีทางลัดก็แค่ขอ
คืออย่าไปเสียเวลาแบบยืดเยื้อเลยใช่ไหม
แค่ใช่แค่ขอทางตรงก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่อ้อมค่ะ
เอาแบบตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะมาบรีฟ เรื่องราวของชีวิตมนุษย์ทั้งหมด
ค่ะ
เพื่อจะได้รู้โครงสร้าง
หนูขออนุญาตอัดวิดีโอนะคะ
ได้
จะได้ อัดวิดีโอ
ที่จริงเคยไอ้เขาเรียกอะไรบรีฟให้ไอ้ฝรั่งมันไปไอ้ฝรั่งคนนี้มันเป็นคนอเมริกา มันเป็นจีเนียสเว้ย
ฟังเขาฟังภาษาไทยได้อะ
อะ
เพราะว่าเขาฟังภาษาไทยได้ฟังหลวงพ่อพูดเรื่อง
ไม่หลวงพ่อก็พูดนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีคนมีล่ามแปลอีก
อ๋อ อ๋อ
แล้วหลวงพ่อก็ใช้วิธีการแบบว่า มันมีปากกามัน มีกระดาษเขียนน่ะ
ครับ อ๋อมันมีเขาเรียกว่ามันมีพ็อปคอยช่วยใช่ไหมฮะ
มัน ต้องมีตัวช่วยหลวงพ่อไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรนักหนา
อ๋อ แหม ผมคิดว่าหลวงพ่อแบบว่าอยู่พร้อมที่จะโปรดผมจะโปรดทุกเชื้อชาติเลย ไม่ใช่ไม่ได้เรียน
คือที่เราหลวงพ่อเก่งภาษาอังกฤษนะหลวงพ่
ไม่
ออาจจะแบบว่าไปสนทนากับไอ้พวกฝรั่งพ่อเคยคุยกับไอ้พวกบาทหลวงแล้วมันลงไปกราบพระพุทธเจ้าเลย
จริงเหรอฮะบาทหลวงศาสนาคริสต์เนี่ยฮะ
มันก็แบบว่าไทยบ้างอังกฤษบ้างแล้วก็มันมีคนแปลบ้าง
อืม นี่ไงเพราะเราชื่อจริงๆตามภาษา เนี่ยมันจะแส
ก็ต้องย้อนกลับไปก่อน ว่า มนุษย์เนี่ยมาเกิดด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
ใช่ไหมเธอสงสัยว่าเธอมาเกิดด้วยเหตุผลอะไร
ใช่ค่ะ
เป็นคำถามที่แบบว่าการมาเกิดของเธอเนี่ยนะ เหตุผลก็คือ เธอเนี่ยนะ ทำเชื้อแห่งการมาเกิด ทำเชื้อแห่งการมาเกิด เหมือนกับเธอ ไปลงทุนหรือไปจับจองที่ดิน ใช่ไหม
ครับ
ด้วยการเอาไปมัดจำ ด้วยการแบบว่าเอ้ยไปเซ็นสัญญากับเขา หลังจากนั้นเธอก็ผ่อน ในที่สุด ที่ดินก็เป็นของเธอและเธอจึงมาสร้างบ้าน ใช่ป่ะ เพราะอยู่ๆเธอไปสร้างบ้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่เธอต้องเป็นคนทำเงื่อนไขไว้ก่อนไง คราวนี้เงื่อนไขเนี่ยการมาเกิด เพราะเธอทำเชื้อแห่งการมาเกิด เชื้อนี้มีอะไร เขาเรียกว่าอวิชชา เชื้อเกิดเนี่ยนะคืออวิชชา อวิชชาตัวเนี้ย มันคืออะไรคือความไม่รู้ อวิชชาคือความไม่รู้ พอไม่รู้ปั๊บเธอจะทำผิด เธอจึงทำสิ่งที่ เป็นเหตุเช่นเธอจะมีความโลภ ความโกรธความหลง เธออาจจะไม่รู้ตัวว่าอันนี้มันโลภเหรออันนี้มันโกรธเหรออันนี้มันหลงเหรอ ก็ ถ้าเรารู้ความเป็นจริง เราก็จะไม่มีอาการแห่งความโลภความโกรธความหลงและที่เราไม่รู้ความเป็นจริงคืออะไร ไม่รู้ความจริงว่าตัวเราเนี่ย ตัวเธอเนี่ย เป็นของเธอหรือเปล่า เธอว่าตัวเธอเป็นของเธอเปล่า เนี่ยตัวนั่งอยู่นี่เป็นตัวเธอเปล่า ด้วยเหตุผลนะเป็นตัวเราหรือเปล่า
สำเชื่อผมผมว่าไม่ใช่ที่ผมฟังหลวงพ่อมานะไม่ใช่ตัวเรา
อันนี้มาฟังถือว่าไม่ฟังอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าเราควบคุมมันไม่ได้
อ่า
<laughs> เรา
อันนี้พอฟังเข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ซึ่งโอเคด้วยเหตุผลแพ้ไม่สามารถคัดค้านได้
ครับ
ก็จึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ตัวเรา อันนี้เป็นความคิดเดิมก่อนว่าเฮ้ยไหนตัวเราใช่ป่ะ
ใช่ใช่เวลา
เฮ้ยมัน ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ใช่เราอ่ะ ก็ย้อนลึกกลับมา มนุษย์ก็จึงแบ่ง เป็นส่วนๆแบ่งเป็นส่วนๆเนี่ย เคยได้ยินว่า เธอเคยยินว่า ขันธ์ห้าไหม ขันธ์ห้าเนี่ยนะ ย่อแล้วเนี่ยนะ เป็นกายกับใจ อ้าวทำไมใจมันมีเยอะแยะขนาดนี้ กาย กับใจ ทีนี้เธอก็ต้องย้อนไปดูตัวเองว่า เรามีหรือเปล่ากายกับใจมีไม่มี
มี
เธอก็บอกว่าเธอมีกายกับใจ กายเธอจับต้องได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคมีอยู่ในตัวเธอ และใจอ่ะ ใจเธอจับต้องได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ไม่ได้เธอมีความสุขความทุกข์ไหม
นี่ครับ
มีค่ะ
และไม่สุขไม่ทุกข์มีไหม
มี
นี่ครับ
เขาเรียกว่าเวทนา ใช่ป่ะ
ค่ะ
เวทนา เวทนามีอยู่แล้ว เธอมีความจำป่ะ
มีค่ะ
จับต้องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แต่มีอยู่ในตัวแล้วไหม
มี
บ้านอยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะ
โอเค เธอมีความคิดหรือเปล่า
มีค่ะ
จับต้องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อ่า
แต่มีในตัวเรา
นี่ครับ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องของใจ เธอมีสัมผัสไหมเช่นเธอรู้สึกว่าได้กลิ่น ไอความรู้สึกที่ถูกกระทบอ่ะในกลิ่นน่ะ
ค่ะ
ได้ยินเนี่ย เธอจับเสียงที่ได้ยินได้ไหมหรือเธอจับการกระทบได้ไหม มันเป็นแต่ความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ว่าขณะนี้เสียงมันกระทบหู ใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ตากระทบภาพ มันกระทบกัน แต่เราจับเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ ตาหูจมูกลิ้นกายลมเย็นเนี่ยกระทบเรา แข็งกระทบเรา เรารู้สึกได้แต่เราจับต้องไม่ได้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสัมผัสเรียกว่าวิญญาณขันธ์ห้าจึงประกอบไปด้วย รูป คือกาย ส่วนนี้คือนามสี่อัน
อืม
นามแปลว่าใจนะ
อ๋อ
ก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณคือการสัมผัสอายตนะทั้งหก เอาละรวมกันแล้วเป็นมนุษย์ เธอเห็นฉันฉันก็เป็นมนุษย์ที่มีห้าขันธ์ เธอเห็นตัวเองก็มีห้าขันธ์เธอเห็นคนทั้งหมดเห็นคนในบ้านเห็นคนนอกบ้านทั้งหมดมีห้าขันธ์หมด นี่คือส่วนประกอบของมนุษย์ ทีนี้ หลายคนเนี่ยในอดีตตอนเด็กอ่ะหรือตอนที่ยังไม่เคยรู้ธรรมะ เธอคิดว่านี่คือตัวเธอป่ะล่ะ
ใช่ค่ะ
เธอจึงอะไรรักตัวเองไหม
ใช่รักค่ะ
อยากอะไร ทุกสิ่งอย่างอยากหามาดูเพื่อตัวเรา อยากได้ยินเพราะๆอยากได้กลิ่นหอมๆได้ลิ้มรสสัมผัสได้อร่อยอร่อยเพื่อให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขใช่ไหม
ค่ะ
มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้คิดแบบนี้ไหม
คิด
คิดใช่ไหม
ครับ
เอาตามมันก็ต้องรักมันก็ตัวเรานี่ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ เมื่อเรามาแกะลงไปลึกๆว่ามันตัวเราจริงหรือเปล่า กายใช่ไหม ตัวเราเนี่ยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประกอบกันใช่ไหม
ค่ะ
เป็นผิวหนังเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นกระดูกเป็นเอ็นเป็นปอด มันประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใช่ไหม
ครับ
เลือดในตัวเราที่มันวิ่งอ่ะ